สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาที่วัดไทยในอเมริกากันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาถวายสังฆทานค่ะ ซึ่งสิ่งที่เรานำมาถวายนะคะ ก็จะมีพวกกระดาษชำระสำหรับใช้ในห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำนะ แล้วก็มีข้าวสาร แล้วก็มีน้ำมันสำหรับทำอาหารค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในบริเวณวัดนะคะ ก็มีเต็นท์ขายของตั้งอยู่ด้านหน้านะคะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นของที่มีคนเอามาบริจาคนะคะ เพื่อที่จะเป็นการหาเงินเข้าวัดค่ะ ส่วนตัววัดนะคะจะถูกรายล้อมไปด้วยต้นไม้มากมายเลยนะคะ ทำให้บรรยากาศเนี่ยดูสงบร่มรื่นมากเลย แล้วในวันนี้ที่มานะคะ ก็มาเจอแจ็คพอตพอดีเลยนะคะ ก็เขามีงานบวชพอดีค่ะสำหรับรูปแบบของวัดไทยในอเมริกานะคะ ก็อาจจะมีการจัดการที่แตกต่างกันออกไปแล้วแต่วัดนั้นๆนะคะ แต่สำหรับวัดนี้เนี่ยคะ ภายในตัวอาคารของวัดเนี่ยจะมีการจัดวางเก้าอี้ไว้ให้นั่งด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีดราม่าเรื่องของการนั่งเสมอพระสงฆ์นะคะ เพราะคิดว่าพระท่านเนี่ยก็น่าจะมีที่รองนั่งด้วยอยู่แล้วนะคะ
สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ
เวลาถวายภัตตาหารนะคะ ก็ไม่มีการประเคนอาหารนะ แค่ย้ายไปที่ห้องอาหาร แล้วก็เอามือแตะโต๊ะก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทางพระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็จะมาตักอาหารเองนะคะ รสมากเลยนะคะ แบบบุฟเฟ่สุดๆ ตักได้ตามอัธยาศัยเลยนะแล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นเวลาของพุทธศาสนิกชนอย่างเราๆนะคะ ที่จะได้ลิ้มลองอาหารไทยแบบหลากหลายมากมายแค่เห็นอาหารวางบนโต๊ะนะคะ ก็ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะ เพราะบางเมนูเนี่ยก็ไม่ได้มีมาให้กินบ่อยๆนะคะ และที่สำคัญก็คือมันอร่อยมากแบบกอไก่ล้าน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 ตัวเลยทีเดียวและนี่ก็คืออาหารที่เราได้มานะคะ เป็นการตักรวมอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เป็นการกินแบบพระสายป่านะคะ โอ้ my คอมบุ มันอร่อยมากหลังจากเสร็จภารกิจสายบุญของเราวันนี้นะคะ สถานีต่อไปนะคะ เราเดินทางไปที่ร้านไทยนะคะ เพื่อที่จะไปรับทุเรียนนะคะ ที่เราพรีออเดอร์ไว้เมื่อสองสัปดาห์ก่อนค่ะ
วันนี้จะมารับทุเรียนนะคะ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
ร้านนี้นะคะก็จะขายผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามาจากประเทศไทยนะคะ อย่างเช่นพวกอาหารกระป๋องต่างๆนะคะ มาม่า แล้วก็มีเครื่องปรุงต่างๆนะคะ รวมถึงน้ำปลาร้าด้วยนะ ซึ่งก็มีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อให้คัดสรรนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีพวกอาหารสำเร็จรูปต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึงขนมไทยนะคะ ที่เขาทำขายมาเป็นวันๆนะคะ มีให้เลือกสรรเยอะแยะมากมายนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ ขนมถั่วแปบกล่องนี้ ห้า เหรียญนะคะ หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไทยนะคะ ขนมต้มก็ ห้า เหรียญราคาเท่ากันนะคะ แล้วก็มีหอยทอดนะคะ กล่องละ สิบสอง เหรียญหรือราคาประมาณ สามร้อยหกสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีพวกแกงเห็ดใส่ใบย่านางด้วยนะ ราคาเท่ากัน แล้วก็โอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย และนี่ก็คือพระเอกของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ พันทุเรียนนั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็คือสิ่งที่เราได้มาสำหรับวันนี้นะคะ มีข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ แล้วก็มีกะหรี่ปั๊บไส้ไก่ค่ะ สำหรับสถานีต่อไปนะคะ เรามาต่อกันที่ร้าน H Mart นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย H Mart เนี่ยจะขายผลิตภัณฑ์ที่มาจากเกาหลีนะคะ ก็ถ้าเทียบกันกับพวกร้านเอเชียอื่นๆนะคะ ทาง H Mart เนี่ยเขาก็จะทำพวกของสดได้สะอาดสะอ้านมากกว่านะคะ แต่ก็แอบมีราคาแพงนิดหน่อยค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่เราได้มาสำหรับวันนี้นะคะ ก็ถือว่าซื้อน้อยมากเลยนะเนี่ย เมื่อเทียบกับรอบก่อนๆ ก็เป็นอันเสร็จภารกิจสำหรับวันนี้นะคะ เราก็กลับบ้านกันเถอะ
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากินข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ ที่เราซื้อมาจากร้านไทยเมื่อกี้นะคะ อันนี้ หกจุดห้า เหรียญนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าๆ ก็อ่ะตีกลมๆประมาณ สองร้อย บาทไทยนะคะ กล่องแค่นี้ มูลค่า สองร้อย บาทนะคะ แต่ว่าก็ ซื้อกินก็ได้ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ ก็ยอมจ่ายเงินเพื่อเดินซื้อกิน ด้วยราคาประมาณนี้ ก็ถือว่า ก็ได้แหละ เพราะเราก็ทำเองไม่เป็นนะคะ ก็ เรามาลองดูกันว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงนะคะ มี พริกให้ซึ่งเป็นพริกดิบเราไม่น่ากิน ก็มีกระเทียมเจียวแล้วก็ผักนะคะ อันนี้อาจจะเป็น มือค่ำของเราก็ได้นะคะ มาลิ้มรสดู มีสีม่วงกับสีขาวทางที่เห็นนะ ไม่สวยเลยอะ อืม อืม เป็นรสชาติที่คุ้นเคย อืม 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 ไอเทมต่อไปที่เราจะมากินกันนะคะ ก็คือทุเรียน ทุเรียนอันนี้นะคะ สั่งซื้อ สั่งจองนะคะ ก็ ทางทลาอ่าทางที่อ่ะอะไรนะ ที่นี่นะคะจะมีร้านอาหารไทย แล้วเขาก็มีการแบบรับ พรีออเดอร์นะคะ สั่งซื้อทุเรียนได้เรานะคะ กับพี่คนไทยอีกคนนึงเราก็เลยสั่งซื้อมาคนละกล่องนะคะ มีทั้งหมดสองพูนะคะ ในกล่องหนึ่งกล่องนี้ราคา สามสิบห้า เหรียญนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณถ้าคูณ สามสิบ กลมๆนะ ก็ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคะ กับสองพูนี้ เราจะมากินกันนะคะ <laughs> นี่คือทุเรียนในรอบ สองสาม ปีจริงๆนะ ตอนที่ขนมาก็กลิ่นโชยในรถตึงตังมาก อันนี้เก็บไว้ในตู้เย็นเปิดมาก็อู้ โอเค เฮ้ย วันเป้าหมายของวันนี้คือเราจะกินหนึ่งพูก่อนนะคะ อีกอันนึงเราจะเก็บไว้ดม วันถัดไป เรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้จะกินอันเล็กนะคะ แพคเกจจิ้งก็ดูดีนะคะ ห่อสวยงาม มีกระดาษห่อ โอเค เพื่อไม่ความเปื้อนมือ เรามา จัดกันเลยนะคะ ว่ามันจะ แค่ได้กลิ่นก็แบบว่ากลิ่นทุเรียนน่ะ อือหือ อือหือ อืม ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆเลย บอกเขาว่าเอาประมาณ กลางๆนะคะ ไม่นิ่มมาก ไม่แข็งมาก ก็ โอเคอยู่นะ หนึ่งพูนี่มีสองเม็ด เฮ้ย อือหือ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับมื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ ก็ข้าวเกรียบปากหม้อแล้วก็ทุเรียนเป็นของหวานตบท้ายนะคะ ก็ ตอนนี้อยู่ที่ต่างประเทศก็ จะบอกว่ามันหากินยากไหมก็ยากนะคะ แต่ว่า จริงๆขึ้นอยู่กับเมืองมากกว่านะคะ ตัวเองอะอยู่ที่ตอนนี้อยู่เมืองซีแอตเทิลนะคะ ซึ่งซีแอตเทิลเนี่ยคนไทยจะเยอะมาก ร้านอาหารไทยเยอะมาก ดังนั้นอยากกินอะไรก็ส่วนใหญ่ก็จะได้กินหมดนะคะ เพียงแค่มีเงินซื้อก็จะได้กิน ก็สำหรับ vlog วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ